ครับสวัสดีครับผมครับผมสยามเดชเวชกุลวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับรายการทันโลกเกษตรก้าวหน้าของเรา วันนี้มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนครนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านผอ.ศูนย์ที่จะมาให้ความรู้เรื่องของการเกษตรนะครับ แล้วก็ ให้พี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับได้รู้ถึงเรื่องราวของศูนย์วิจัยเนี่ยนะครับ จะมีการพัฒนาและก็ต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะครับตามผมเข้าไปพบกับท่านข้างในเลยนะครับ เชิญเลยครับผมอยากจะขอท่านผอ.แนะนำนะครับ ตัวเองสักนิดนึงครับผม
ผมชื่อประหยัดยุพินนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนคร
ครับ ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงาน
ครับ
ของกรมวิชาการเกษตรภายใต้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 ที่อยู่ขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ครับผม
ภารกิจหลักของเราก็คืองานวิจัยและพัฒนานะครับก็คือนำเทคโนโลยีทางด้านพืช
ครับ
เกือบจะทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน
อืม ครับผม ครับ
มาวิจัยแล้วก็มาพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะ ยกระดับเกษตรกรในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต
ครับผม
ในการทำการเกษตรทางด้านพืช เรานอกจากวิจัยพัฒนาในเรื่องของ การผลิตด้านพืชแล้วเรามีเรื่องของการตรวจรับรองมาตรฐาน
อ
ระบบการผืลิต
มระบบการผลิตครับผม
พืช ครับ เพื่อ ให้เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศในเรื่องซึ่งจะไปสู่การแข่งขันได้นะครับ
อ๋อ ครับอื
นอกจากนี้เราก็มีในเรื่องของการตรวจสอบปัจจัยการผลิต
ม
เพื่อที่จะให้เกษตรกรสามารถ
ครับ
ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับมีความปลอดภัย
อ๋อครับผมครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็
เน้นเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่กรม
ครับ
วิจัยมาแล้ว เราก็เอามาถ่ายทอดให้กับเกษตรกร
ครับ
ผ่านโครงการนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปก.ในเรื่องของแปลงใหญ่นะครับในเรื่องของ
ครับ
Zoning by Green Map พวกนี้เราก็เข้าไป
อืม
ถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของการจัดทำแปลงต้นแบบการฝึกอบรมเกษตรกรนะครับ
ครับ
มีโครงการพระราชดำริที่เราดูแลอยู่แล้วก็นำเทคโนโลยีตัวนี้ไปถ่ายทอดผ่านโครงการพระราชดำริด้วย
ครับผม อ๋อ ครับ ครับผมครับผม
อันนี้ก็เป็นภารกิจหลักๆของเรานะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราเป็นหน่วยที่
ครับ
ผลิตปัจจัยการผลิตในเรื่องของพันธุ์พืชพันธุ์ดี ซึ่งกรมวิชาการเกษตรได้วิจัยมาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับแล้วก็นโยบายของท่านผอที่ในเรื่องของการที่จะ เขาเรียกว่าการที่เราจะเดินหน้านะครับในเรื่องของอนาคตที่ท่านได้ plan ไว้อะมีเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
คือสิ่งที่เราของเรามีเนี่ยสิ่งที่เราจะเอามาให้เกษตรกรเราอยากให้เกษตรกรเขาได้เข้ามาเรียนรู้
ครับ
แล้วนำกลับไป อันไหนที่เขาสามารถจัดทำเองได้ให้เขา
ครับ
ทำเองโดยเราสนับสนุนตัวหัวเชื้อ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใช้ทั้งปีนะเขาจะใช้ในฤดูการผลิตได้ผลิตหนึ่ง
ครับผม อื มครับครับ
เขาอาจจะไม่ได้ทำทั้งปีเขาก็มาขอรับที่นี่ได้เพียงแต่ว่าเรา
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่มีการผลิตอย่างต่อเนื่องอย่างผลิตผักซึ่งจะต้องมีการใช้พวกชีวภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
เขาสามารถที่จะรวมกลุ่มแล้วทำเองได้อย่างนี้เขาก็ทำเองได้เลยื
อ ม
นะครับก็สามารถทำเองใช้ประโยชน์ได้เลย
อย่างพวกสารชีวภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางศูนย์เราเนี่ยพอจะมีตัวอย่างหรืออะไร
มีครับเราตอนนี้เราแบ่งออกเป็นอยู่ในตอนนี้มันมีเรื่องของ3กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือชีวภาพ
ให้ดูใช่ไหมครับ ครับผม ครับ
เราจะไปใช้ในเรื่องของการทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้หมายความว่าพวกนี้มันไปเป็นธาตุอาหารพืช
ครับผม ครับผม
นะครับ อย่างกรณีแหนแดงอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ
ก็คือเราสามารถที่เกษตรกรสามารถเอาไปปลูกเลี้ยงแล้วเอาไปเป็นปุ๋ยได้นะครับหรือเดี๋ยวนี้พัฒนาถึงขั้นว่าสามารถทำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ไปลดต้นทุนจากค่าอาหารสัตว์ได้ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับผม อืม
นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือพวกชีวภัณฑ์ที่จะไปลดการใช้สารเคมี ในเรื่องศัตรูพืชมันก็มีเรื่องโรค
ครับผม
กับเรื่องของแมลงเป็นหลัก
ครับผม
แม้กับมีวัชพืชส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเราก็มีชีวภัณฑ์ที่จะไป ลดการระบาดของโรค
ครับ
ได้นะครับอย่างเช่นไตโคเดอร์มาอะไรพวกนี้พวก
โอ
สิ่งมีชีวิตที่ตัวห้ามตัวเบียนที่จะไป
้ ครับผม
ควบคุมศัตรูพืชพวกแมลงที่ระบาดในพืชอย่างนี้นะครับ
ครับครับครับ ครับผมศุกร์หน้าเรามาพบกับเรื่องราวของชีวภัณฑ์การเกษตร ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนครศุกร์หน้าอย่าลืมติดตามชมรายการทันโลกเกษตรก้าวหน้าเวลา 5:55 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย